สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ หนึ่งหกแปด พารวยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าท่านแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากดซับตะไคร้และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ก่อนอื่นก็ขออ่านคำเตือนให้กับคุณลุงคุณป้าก่อนนะครับคำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุด มาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ หนึ่งหกแปด พารวย ทางช่องจัดทำข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ สูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกครับ ว่าหวยจะออกอะไรนะครับ แต่ถ้าเรามีหลักการนะครับ มีที่มาที่ไปนะครับ หรือว่ามีแนวทางดีๆนะครับ เราสามารถบรรลุเป้าหมายได้นะครับ ครับ เชื่อมั่นในตัวผมนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่หมวยมากๆเลยนะครับ ที่เป็นธุระนะครับ จัดของกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูผัดผงกะหรี่นะครับ แล้วก็ปูผัดพริกไทยดำนะครับ แล้วก็กุ้งย่างนะครับ และอีกกล่องหนึ่งปูอะไรผมยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ปลาคังต้มยำนะครับ แล้วก็ขนมนะครับ ต้องขอขอบคุณแม่หมวยและครอบครัวของคุณแม่มากๆเลยนะครับ ที่เป็นธุระจัดของกินมาให้นะครับ ก็คุณแม่นะครับ ส่งเงินมาให้เรื่อยๆนะครับ ก็ถูกหวยก็ถามว่าอยากกินอะไรครับ ก็ส่งตังมาให้บ้างครับ ให้ไปซื้อกินเองบ้าง แต่งวดนี้ครับ จริงๆแล้วคุณแม่เขาจะส่งมาให้นะครับ แต่ผมปักหมุดไม่เป็นนะครับ คุณแม่ก็เลยเป็นธุระมาส่งให้ยันบ้านเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ อยู่ชลบุรีนะครับ ก็ยังอุตส่าห์นึกถึงผมนะครับ ก็อยากให้ผมได้กินอย่างที่ผมฝันไว้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผัดพริกไทยดำนะครับ ปูผัดพริกไทยดำครับ ผมเองก็เห็นแต่ในโทรทัศน์นะครับ ไม่เคยได้กินนะครับ ก็คุณแม่ถามว่าอยากกินอะไรครับ ผมเองก็บอกว่าทั้งสองอย่างยังไม่เคยกินนะครับ ทั้งผัดผงกะหรี่และผัดพริกไทยดำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ทำให้ผมได้กินลิ้มรสนะครับ ก็อร่อยมากครับ หวานดีครับ กล้ามปูแน่นมากครับ หวานอร่อยมากครับ และกุ้งครับ เนื้อแน่นมากๆครับ ต้องขอขอบคุณแม่มากๆนะครับ ที่ทำให้ ผมนะครับได้กินของดีๆนะครับอ่าแล้วก็ที่อยากกินนะครับแต่ไม่กล้าซื้อครับต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ อ่าแล้วก็ครอบครัวของท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับครอบครัวของท่านเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ และขอให้ท่านแบ่งปันนะครับมีเงินทองไหลมาเทมาตลอดนะครับมีชื่อเสียงกินเงินทองนะครับ อ่า นะครับอ่านี่ครับก็เป็นปูนะครับอ่าปูก็กล้ามปูอร่อยมากครับผมก็จัดไปแล้วครับ อ่านี่ครับก็กุ้งครับอ่า มันนี่อร่อยเลยครับ อ่ากล้ามผมก็เอามากินก็อร่อยดีครับ อ่าแล้วก็ นี่ครับ กล้ามปูเน้นๆครับ อ่าเน้นๆครับอร่อยจริงๆครับอ่าชอบที่สุดครับต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับถ้าคุณแม่ไม่ส่งมาผมเองก็คงจะไม่ได้กินอาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับอ่าก็อยากจะทำ อ่าตัวเลขให้แม่นยำที่สุดนะครับเพื่อตอบแทนคุณแม่นะครับผมเองก็ไม่รู้จะตอบแทนอะไรคุณแม่ได้ อ่าได้ทำได้แค่นี้ก็ได้แต่ทำตัวเลขให้เข้าให้ดีที่สุดนะครับอ่าครับทีนี้ก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ ยังลังเลใจครับที่ยังไม่กล้าสมัครสมาชิกผมนะครับ หรือว่า ยังลังเลใจอยู่ครับอ่าวันนี้ครับผมจะมาสรุปสามตัวตรง สายฟรีนะครับชุดเต็มนะครับเพื่อเป็นพยานหลักฐานนะครับในงวดหน้านะครับว่าชุดเต็มผมเข้าหรือเปล่าครับผมเคยบอกกับท่านไว้ในคลิปนะครับ ว่าต่อแต่ไปนี้ครับ ผมจะทำสามตัวตรงให้เข้าบ่อยที่สุดนะครับ ท่านมาพิสูจน์ผมได้ครับงวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าท่านสนใจครับเลขน้อยชุดนะครับงวดแล้วก็เข้านะครับเลขน้อยชุดทั้งสามตัวโต๊ดสามตัวตรงนะครับ และสองตัวบนนะครับเลขวิ่งนะครับชุดฟันก็เข้านะครับเลขตัดเลขดับผมก็ผ่านนะครับ อ่าท่านจะได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับแต่ยังลังเลใจอยู่ครับนี่ครับ อ่าเงื่อนไขง่ายๆครับแค่ท่านเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ผมครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 ครับ ถ้าท่านเพิ่มไม่เป็นนะลูกหลานของท่านเพิ่มให้ครับถ้าไม่เป็นอีกครับโทรมาหาผมครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 ครับ อ่าถ้าท่านเพิ่มแล้วครับท่านสนใจกี่งวดครับไม่ว่าท่านจะ งวดเดียวทดลองก่อนหรือว่าสองงวดหรือว่าห้างวดตามกำลังหรือว่าตามความสนใจของท่านครับ อ่าถ้าท่านสนใจหนึ่งงวดครับนี่ครับธนาคารไทยพาณิชย์ครับ แล้วโอนมาเบอร์นี้ครับ สี่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง เจ็ด ครับงวดละหนึ่งร้อยครับ อ่าแล้วตรวจสอบชื่อครับนายพิเชษฐ์รูปเล็กครับถูกต้องครับ ท่านโอนมาได้เลยครับโอนมาแล้วนะครับส่งสลิปมาให้ผมดูทางไลน์ด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านส่งไม่เป็นครับให้โทรศัพท์แคปไว้นะครับและส่งมาให้ นะครับหรือว่าให้ลูกหลานของท่านส่งให้นะครับ ถ้าไม่เป็นจริงๆนะครับ ไม่มีลูกหลานนะครับ โทรมาผมครับ บอกว่าท่านได้โอนมาแล้วครับ ความซื่อสัตย์คุยกันนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ท่านนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ไม่มี ไอ ดี ไลน์ครับ สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับ เล่นไลน์ไม่เป็นโทรมาสอบถามได้นะครับ แต่ ตาม คอนเซ็ปต์นะครับ ตามกฎนะครับ ก็งวดละหนึ่งร้อยนะครับ ครับ ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สนใจ สามตัวตรงผมนะครับ ผมประกาศศึกไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่สามตัวโต๊ดและสามตัวตรงนะครับ ต่อไปนี้ครับสามตัวตรงผมครับ จะเข้าบ่อยนะครับสามตัวโต๊ดผมก็จะเข้าบ่อยนะครับ แต่วันนี้เรามาคุยเรื่องสามตัวตรงนะครับ ถ้าผมไม่มั่นใจผมจะไม่วางเลขหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ให้ท่านนะครับ สามตัวตรงถ้าไม่เบิ้ลไม่หามมาแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มี ไม่รวมเบิ้ลหามนะครับ มีสองร้อยห้าสิบสองชุดครับ เยอะกว่างวดที่แล้วนิดหนึ่งครับ พอดีสูตรมันตัดได้แค่นี้ครับ นี่ครับ สองร้อยห้าสิบสองชุดครับ แต่ถ้าเบิ้ลหามมาครับ ผมมีกันไว้ครับเจ็ดสิบแปดชุดครับ ถามว่า อ่าหลักการนี้ครับ ที่เอาใส่แข็งนะครับ มาตัดชุดเบิ้ลหามได้ไหม ตัดไม่ได้ครับ เพราะว่าหลักการนี้ครับ มันตัดได้เฉพาะสามตัวตรงนะครับ อ่ามันตัดเบิ้ลหามไม่ได้ครับ มันก็เลยใช้คนละสูตรนะครับ ใช้คนละสูตรกัน แต่ถามว่าสูตรนี้แข็งไหมครับ แข็งนะครับ สูตรนี้ก็ใช้มาสองปีกว่าครับ อ่ามั่นใจอยู่นะครับ แต่ถามว่าเยอะไหมเยอะครับ อ่า แต่ถ้าท่านอยากได้น้อยชุดครับ ผมมีงวดนี้ครับ ผมคัดไว้ร้อยแปดชุดนะครับร้อยแปดชุดเนี่ย อ่าถ้าท่านอยากได้น้อยชุดครับ ถ้าสูตรใดไม่ผิดนะครับ อยู่สีแดงนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าสูตรผิดแค่สูตรเดียวอยู่สีฟ้าครับ แต่ถ้า สูตรผิดถึงสองสูตรขึ้นไปนะครับ หรือว่าสูตรใส่แข็งหลุดนะครับ จะอยู่สีดำนะครับ แต่ถ้าท่านเล่นไม่เป็นครับ เดี๋ยวผมไป อธิบายท่านทีละเปาะนะครับ อ่านี่ครับท่านจดทันหรือเปล่าครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ลังเลใจอยู่นะครับ อยากได้น้อยชุดนะครับ แต่ท่านบอกเฮ้ยเอาแค่ชุดเต็มก็พอแล้วครับ อ่าผมก็ยังแจกฟรีๆท่านแบบนี้ไปนะครับ แต่ถ้ามันเข้าบ่อยๆจริงๆครับ อ่ามีสมาชิกใน ในกลุ่มนะครับ อ่าเป็นความคิดเห็นของเขานะครับ ผมเองก็มาเปิดเผยท่านนิดหนึ่งครับ เขาบอกว่าเขากลัวเลขมันกระจายไปเยอะครับ หรือว่าเลขมัน อ่ามันเคลื่อนครับ บอกคนเยอะใน YouTube เนี่ย แล้วเลขมันเคลื่อนครับ อ่าตามสติครับ ตามสถิติที่ผมวางเลขนะครับ อ่า ผมเล่นเองครับ ถูกบ่อยๆครับ เอามาลงปั๊บถูกงวดหนึ่งอีกงวดหนึ่งมาลงอีกครับหลุดครับ เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้ครับ เออมันก็จริงอย่างที่เขาบอกนะครับว่าถ้าเราเอาเลขมากระจายแบบเนี้ย มาแจกแบบเนี้ย มันอาจจะเคลื่อนได้นะครับเพราะแทงกันหลายคนนะครับ อ่าแต่ผมเองก็ อ่าก็ยังทำ ตามคอนเซ็ปต์อยู่นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ที่ไม่มี ค่าสมัครสมาชิกครับ ได้ลองเอามาดูครับว่า สูตรและหลักการนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยมันใช้ได้จริงไหมครับ เข้าจริงไหมครับ แต่บางไม่รู้นะครับว่างวดหน้าหรือว่างวดต่อไป ผมจะแจกแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ถ้ามีคนในกลุ่มเขาบอกหลายคนก็ต้องเชื่อเขานะครับ เพราะเขาเสียตังค์มานะครับ ผมเองก็ต้องทำตามที่เขาบอกด้วยนะครับ แต่ถามว่าสำหรับสายฟรีนะครับ ก็ก็ต้องดูกันไปนะครับ ว่าผม จะวางให้หรือเปล่านะครับ ต้องดูว่าหน้านะครับ ครับสำหรับสามตัวตรงนะครับ ไม่เบิ้ลหามมาแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับ ใช้หลักการอะไรครับ อ่า ผมใช้เลขมาไม่ครบนะครับ อ่า เลขมาไม่ครบนะครับหมื่นมาสูตรครับ มาคัดครับ ตัดได้แค่นี้ครับ ตัดได้แค่นี้ครับ อ่า แข็งสุดๆครับ ลองมาพิสูจน์กับผมได้นะครับ อ่าถ้าไม่เบิ้ลไม่หามมันอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ ยังคุ้มอยู่นะครับ สมมติว่าสมมุติว่าท่านไปเล่นในเว็บไซต์ครับ จ่ายบาทละเก้าร้อยครับ อ่า นี่ครับ สองร้อยห้าสิบสองชุดตัวสิบบาทครับ ลงทุนไปแค่ สองพันห้าร้อย ยี่สิบ บาทครับ ท่านถูกได้บาทละหนึ่ง เก้าร้อยบาทครับ อ่า ถูกสิบบาทก็ได้ เก้าพัน ครับ หักไป สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็เหลือ ห้าพัน เจ็ดร้อย อ่า อ่า ห้าพัน ห้าพันกว่าครับ อ่า ห้าพันแปด ครับ หรือ ห้าพันสี่ โทษทีครับ อ่า น่าจะประมาณ ห้าพันสี่ ครับ อ่า หรือว่า หกพันสี่ เนี่ยจำไม่ได้ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า รวมถ้าท่านเล่นทั้งหมดครับ ทั้ง อ่า ชุดเบิ้ลหามอีก เจ็ดสิบแปด ชุดด้วยครับ รวมทั้งหมดแล้วมันเป็น สามร้อยสามสิบ ชุด สามร้อยสามสิบ ชุดเนี่ย แทงตัวละ สิบ บาทก็ลงทุน สามพันสามร้อย นะครับ สามพันสามร้อย ครับ ท่านได้ เก้าพัน ก็จะได้ ห้าพันเจ็ดร้อย อ่า กำไรหน่อๆนะครับ กำไรหน่อๆ ห้าพันเจ็ดร้อย ทุกงวด หรือว่ามีผิดพลาดบ้างนะครับ แต่คืนแน่นอนครับ ต่อไปนี้ครับ ผมสัญญาว่าจะทำ อ่า สามตัวตรงให้เข้าบ่อยที่สุดนะครับ ให้เข้าบ่อยที่สุดนะครับ วันที่ สิบเจ็ด เดือน หนึ่งครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อ่า นี่ครับ แต่สำหรับท่านใดครับ ท่านใดที่ อยากได้เลขน้อยชุดครับ อยากได้เลขน้อยชุดนะครับ อ่า นี่ครับ อยากได้เลขน้อยชุดนะครับ ผมทำแบบนี้ครับ คัดมาให้ท่านครับ ถามว่าสูตรเคลียร์ผมโอเคไหมครับ สูตรเคลียร์ผมโอเคไหม สองปีกว่าครับ ยังไม่เคยผิดนะครับ ที่ท่านติดตามผมและลงมาครับ ผมเอามาเคลียร์ครับ นี่ครับ เหลือร้อยแปดชุดครับ งวดที่แล้วเหลือร้อยสองชุดผ่านนะครับ ถ้าเราเคลียร์ผมไม่หลุดนะครับ อยู่ในนี้แน่นอนครับ นี่ครับ ร้อยแปดชุดครับ อ่าผมจะชุดนี้ครับชุดเต็มนะครับ อ่าไปวางให้ท่านนะครับแล้วก็คัดมาครับชุดรองนะครับห้าสิบแปดชุดที่คู่ตายคู่ดับตัดแล้วเหลือห้าสิบแปดชุดนะครับเป็นสีฟ้า อ่าเออหรือว่าเป็นสี อ่าสีทองครับ อ่าแล้วก็ยี่สิบหกชุดเนี่ยคือสูตรที่ ไม่ผิดเลยหรือว่ามีตำหนิ นิดหนึ่งครับอ่านะครับ แล้วก็สูตรชุดฟันครับไม่เกินห้าชุดนะครับ อ่าหรือว่าไม่เกินสิบชุดครับผมจำไม่ได้ผมอาจจะขอเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า สูตรและหลักการมันยังไม่เสร็จนะครับอ่าผมเอามาลงสามตัวตรง ชุดเต็มให้ก่อนครับชุดฟันก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ อ่าก็จะคัดให้ท่านนะครับ อ่าพื้นเลยครับยืนพื้นเลยคือว่าร้อยแปดชุดเนี่ย เอาที่แข็งๆพื้นฐานดีๆเนี่ย มาลงให้ท่านนะครับแล้วก็คัดสีแดงเป็นเลขฟันสีฟ้าเป็นเลขรองครับสีดำอ่า อ่าควรเล่นน้อยๆครับสีฟ้าควรเล่นเยอะๆหน่อย สีแดงก็จัดไปครับตั้งแต่บัดนี้ไปครับ สีแดงผมนะครับน่าเล่นที่สุดครับ อ่า ผมเคยพูดกับท่านไว้ว่าสีแดงนะครับ อ่า มันถูกได้แต่ถูกยากมากครับ อ่ามันทำยากมากครับแต่ เปลี่ยนไปแล้วครับมันเปลี่ยนไปแล้วครับมีโอกาสถูกครับ สีแดงเดี๋ยวนี้มีโอกาสถูกนะครับ อ่าน่าเล่นแล้วครับสำหรับท่านใดที่ติดตามผมนะครับ ท่านจะได้แบบนี้นะครับสามตัวชุดฟันนะครับ อ่าแล้วก็ ท่านจะได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับอ่าตอนนี้ทำเลขวิ่งบนล่างครับเสร็จก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ครับไอ้พวกอ่ารายละเอียดเลขวิ่งเลขฟันนะครับเดี๋ยวไปอธิบายในคลิป เลขลงเลขนั้นๆดีกว่าครับสมมติว่าอ่าเลขตายเลขดับก็ไปอธิบาย รู้ไปโปรโมทอีก อีกช่องหนึ่งครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นสามตัว ตรงนะครับสามตัวตรงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับท่านใดนะครับท่านใดที่สมัครสมาชิกผมมานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบตอนนี้ผมเองต้องจดไปด้วยนะครับแล้วก็บันทึกของท่านไปด้วยนะครับก็เลยถ้าท่านไปส่งวันที่สิบเอ็ดเนี่ยอ่าโอนมาวันที่สิบเอ็ดผมไม่ต้องจดครับก็ส่งให้เลขเลยครับสำหรับท่านใดที่สมัครงวดเดียวนะครับอ่าสมมุติว่าท่านไปโอนให้ผมวันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมก็รับมาก็ส่งเลขให้เลยรับมาส่งเลขให้เลยครับแต่ ท่านใดที่ส่งก่อนครับผมต้องจดชื่อท่านไว้นะครับแล้วก็ต้องมาก๊อปปี้ชื่อท่านมาลงหาท่านทีละ แล้วก็ส่งให้ท่านทีละหมายเลขทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยมันช้าครับ แต่ไม่เป็นไรครับอ่าท่านสะดวกแบบไหนก็เอาแบบนั้นครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ครับอ่าท่าน โอนมาวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านมาปุ๊บผมก็ส่งให้ปั๊บเลยอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องจดครับมันสะดวกสบายกว่านะครับแต่สำหรับท่านใดที่สมัครเยอะๆนะครับผมก็เออโอเคครับจดไว้ได้เลยครับอ่าท่านเหลือกี่งวดมีกี่งวดครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ ที่สนใจในหลักการและเชื่อมั่นในตัวผมครับอ่า การันตีได้จากทุกท่านนะครับที่สมัครมานะครับ อ่าตอนนี้ก็ อ่า เยอะพอสมควรนะครับต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับอ่าผมอาจจะไม่ได้เปิดเผยท่านนะครับก็มีบางท่านให้เป็นรายปีเลยนะครับเป็นงวดเป็นสิบงวดยี่สิบงวดอ่าสองพันสี่ สองพันหนึ่ง อ่าหรือว่าสี่งวดห้างวดครับมีตามระยะหรือว่าความ พึงพอใจของท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับอ่าอย่าลืมนะครับหลังวันที่สิบเอ็ด ถ้าผมไม่ส่งเลขครับให้ท่านท้วงติงมาได้เลยนะครับ ว่าท่านโอนมาแล้วนะอ่าเพราะว่าท่านโอนมาเนี่ยครับผมเองต้องจดชื่อท่านไว้ แต่บางทีกำลังจดชื่ออยู่คนนู้นโทรมาคนนี้โทรมาครับลืมบันทึกชื่อท่านครับ มันก็มีสาเหตุหลายอย่างครับบางทีก็ลืม ตรงนู้นตรงนี้ครับมันทำให้หลงครับแต่ถ้าท่านโอนมาวันที่สิบเอ็ดผมทำเสร็จร้อยปุ๊บเนี่ยโอนมาปุ๊บผมส่งให้ปั๊บอ่าอย่างเงี้ยมันง่ายครับแต่ถ้าท่านใดที่สมัครเกินสองงวดหนึ่งงวดขึ้นไปเงี้ยอ่าโอนมาได้เลยครับ อ่านะครับต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับอย่าลืมนะครับผมส่งเลขให้ท่าน อ่า ไม่เกินวันที่สิบเอ็ดนะครับของต้นเดือนนะครับปลายเดือนของวันที่ยี่สิบหกนะครับอ่า นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สมัครสมาชิกผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่สนใจในหลักการและเชื่อมั่นในตัวผมนะครับ สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับท่านใดที่ เพิ่งติดตามมาใหม่นะครับหรือว่า ยังไม่รู้ว่าจะติดตามยังไงครับนี่ครับให้ท่านเข้า Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า หนึ่งหกแปดพารวยนะครับ นี่ครับท่านจะเจอช่องหนึ่งหกแปดพารวยนะครับถ้าท่านพิมพ์ไม่เป็นให้ลูกหลานของท่านพิมพ์ให้นะครับ พิมพ์เข้ามาแล้วนะครับท่านจะเจอช่องผมครับแบบนี้ครับตรงนี้ก็มีผู้ติดตามนะครับ สองหมื่นสองพันกว่าคนนะครับเออสองร้อยกว่าคนนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับที่ยังไม่ทอดทิ้งกันนะครับ นี่ครับก็ย้อนไปดูได้ครับคลิปที่ผมลงไว้นะครับ ส่วนมากจะเป็น สามตรงแบบงวดที่แล้วครับชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มผมก็เข้านะครับ นี่ครับสามารถย้อนไปดูคลิปผมได้นะครับไม่เมคขึ้นมาแน่นอนครับนี่ครับผมลงวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ สามตัวตรงนะครับผมลงไว้วันที่สามสิบ เอ่อโทษทีครับผมลงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับ ลงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับ หวยออกวันที่สามสิบผมลงก่อนต้องหลายวันนะครับ อ่าไอ้ตรงนี้ไม่สามารถเมคได้ครับ อ่าแล้วนี่ครับมันออกอะไรครับหกสองแปดนี่ครับมีครับ อ่าชุดเต็มครับงวดที่แล้ว สองร้อยสามสี่ชุดครับแล้วชุดฟันผมก็จะทำแบบนี้ครับ อ่าผมก็เอาชุดนี้นะครับ ชุดร้อยสองชุดเนี่ย อ่าชุดร้อยอ่าร้อยสองชุดเนี่ยไปทำชุดเต็มครับอ่าชุดเต็มก็มันมีอยู่แล้วครับนี่ครับหกสองแปดอยู่ไหนเอ่ย อ่าหกสองแปดเนี่ยมันมีครับแล้วทีนี้ผมเอาไปทำชุดเต็มชุดฟันให้ท่านแบบนี้ครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าชุดฟันแบบนี้ครับ นี่ครับ หกสองแปดมีนะครับกี่ชุดเองครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบสี่ชุดเท่านั้นครับนี่ครับชุดรองผมแค่สิบสี่ชุดครับ เข้านะครับหกสองแปดแล้วชุดฟันผมห้าชุดหลุดครับ เมื่อก่อนผมอยากบอกท่านว่าสีแดงนะครับถ้าสูตรใดไม่ผิดเลย มันถูกยากครับ อ่าต้องมีสูตรใดผิดบ้างถูกบ้างครับ อ่าแต่ต่อไปนี้ครับผมมั่นใจครับ สีแดงมีโอกาสถูกนะครับสีแดงมีโอกาสถูกให้ท่านเล่นติดไว้ด้วยนะครับแต่สีฟ้าก็อย่าทิ้งครับ สีฟ้าจะออกบ่อยนะครับอ่าหรือสีทองนะครับ อ่าหรือว่าท่านจะเล่นทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองชุดนะครับแล้วก็เทศเล่นตรงนี้เยอะหน่อยครับแล้วตรงนี้เยอะหน่อยครับ อ่าประมาณนี้นะครับเมื่อแล้วผ่านนะครับ ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่ากดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลให้กับท่านอื่นนะครับจะได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ อ่าท่านใดที่สนใจนะครับหรือท่านไม่มีกำลังก็ให้เพื่อนบ้านของท่านหรือว่าเพื่อนๆของท่านนะครับอ่าท่านใดที่สนใจนะครับก็สมัครมาได้นะครับ ครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะครับที่ ฟังคลิปผมจนจบนะครับ อ่าอย่าลืมครับติดตามสามตัวโต๊ดชุดเต็มผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปสรุปนะครับ ผมจะลงแค่สามคลิปนะครับ อ่าแล้วก็คลิปหลังหวยออกครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ